สวัสดีครับทวีการช่างออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเครื่องสแกนตัว LAUNCH 123E นะครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานเข้ากับตัว วีโก้ นะ ตอนนี้ผมจำลองกับกล่อง วีโก้ ตัวนี้นะครับ นี่ วีโก้ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวเครื่อง 3,000 1KD FTV นะ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ มาเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เหมือนเดิม Diagnose นะครับคือการตรวจสอบรูปฝากระโปรงจำง่ายๆเนาะ ปึ๊บนะ ให้เราหาเหมือนเดิม โตโยต้า ค้นหา โตโยต้าอยู่ไหน อีซู โตโยต้าอยู่นี่ไง โอเค กดโอเคตรงมุมล่างขวามือนะครับ รอสักครู่นะครับ ฟังเสียงติ๊ดๆๆแน่ โอเค ของเราเป็น 16 พินเหมือนเดิมนะ OBD บ้านเราเป็น 16 พิน รอสักครู่เหมือนเดิม นะแล้วเราโหลดข้อมูลก่อน รอสักครู่ครับ 66% ละ ช้าหน่อยโหลด แป๊บนึง จะเสร็จแล้ว ได้แล้ว เขาจะถามว่าเป็น 1KD คือเครื่อง 3,000 เนาะ ตัวนี้กล่องของเราเป็น 1KD ครับ 3,000 cc เขาถามว่าเป็น Pick Up หรือ SUV นะครับ บ้านเราเป็น Pick Up ให้เป็น SUV พวก Fortuner อะไรก็ใส่เป็น SUV นะครับ เราเป็นใส่ Pick Up เนาะ ปีอะไร ผมก็ 200608 นี่แหละ ก็จะได้มาแบบนี้ เขาก็จะใกล้ๆเลย อ้าว ของผมกล่อง ต้องขอโทษที กล่องของผมเป็นตัว 2KD ครับ เป็น 2,500 เนาะ ปี 2004 โอเค ต่อไป กดโอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ รอสักครู่ครับ ได้แบบนี้มาแล้ว เราจะดูนะครับตัวนี้ Report Heat Report เขาจะสแกนหา ถ้าเป็นสแกน4ระบบ ค่าฟังก์ชันรถมี Engine ABS อะไรต่างๆนะก็จะขึ้นมา แต่ตอนนี้น่าจะมีแต่ Engine อย่างเดียว เพราะเราทดสอบกับ Engine อย่างเดียวเนาะนะก็จะขึ้นมาแต่ Engine นะครับ เขาไปตรวจสอบของเขาเอง ข้างล่างคืออะไรนะ เรากดนี่ กดลูกศรดูนะครับ กล่องใบนี้มีโค้ดอยู่เยอะแยะเลย มีปัญหาเนาะ กล่องใบนี้ มีปัญหาเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้เสียบสายอุปกรณ์นะครับ ก็เลยติดโค้ดนี้มา โอเค เรามาดูขั้นตอนต่อไป ที่เราจะเข้าไปดูค่า Data ค่าสดเนาะ เรียกว่าค่าสด เราเลือก System Selection เนาะ โอเค ถ้าเราอยากจะเลือกนะครับ ถ้ารถเรามี ABS อะไรก็เลือก Power เนี่ยเราจะดูนี่ก่อนนะ ขอโทษที เราดูเครื่องยนต์ให้กดที่ Power Train ครับ ถ้าเราจะดูไอ้พวก Chassis ก็จะเป็นพวก ABS นะครับ BSC TRC นะครับ มาดู Body จะเป็นอะไร Body คือ SRS ถึงถุงลมนิรภัยนะครับ นี่เราจะดูค่า Power train นะค่าเครื่องยนต์ค่าสดของเครื่องยนต์ กดโอเคต่อไปรอสักครู่นะครับ โอเคได้แบบนี้มาละ Read Fault Code คือ อ่านรหัสวิเคราะห์ปัญหากดเข้าดูอีกทีนึง นั่นนะครับเยอะแยะมากมายเพราะว่าเราทดสอบแต่กล่อง แบบนี้อย่างเดียว เราไม่ได้ต่ออุปกรณ์ก็จะมีโค้ดให้เรา นะครับ ให้เขาเข้าใจเขาถามว่า clear fault memory ถ้าเราอยากจะเคลียร์ตรงนี้เลยก็ได้เคลียร์กดเข้าไป เขาถามว่า are you sure คุณต้องการลบจริงเหรอ yes เลย กดโอเค ลบไม่ออกนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ในของกล่องไม่ครบเราไม่เสียบกับตัวรถเนาะ ต่อไปนะครับมาดูค่าสดกับแป้งก่อน ต่อไป read data stream นี่ครับการอ่านค่าสดเนาะค่า ข้อมูลของกล่อง ECU นะครับ select all เหมือนเดิม select all ก็คือ เลือกทั้งหมดเลย แล้วกดโอเคต่อไป ได้ค่าสดมาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับมีดูนี่ครับมีทั้งหมดอยู่6หน้า โอเคถ้าเราอยากดูหน้าที่2ค่ามีเยอะแยะครับ battery voltage นะครับมี แรงดันแบตเตอรี่ นะครับ ต่อไป นะครับ EGR มีเยอะแยะนะครับ Engine Speed นะครับคือ RPM เนาะ ดูค่าที่เราต้องการดูค่าทุกวันนี้ก็คือ ค่าหัวฉีดเห็นไหมมีค่าหัวฉีดด้วย1 2 3 4สูบ1 2 3 4นะครับ ค่าเทอร์โบนะครับมีทุกตัว ค่า MAP นะครับ Manifold Absolute Pressure นะครับตัวนี้ ที่เราต้องดูเวลาเทอร์โบเครื่อง3,000 คีบมันไม่ค่อยดีเนี่ยเรามาดูค่าตัวนี้ได้เลย โอเคนะครับผมจะรีวิวเบื้องต้นให้แค่นี้ก่อนวิธีการใช้งานวิธีการเข้านะครับ ครับผมทวีการช่างออโต้เซอร์วิสนะครับขอจบการนำเสนอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม